เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้สีสวยสดแสบตาเลยทีเดียวนะครับ รถบ้านพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ใช่รถประมูล วิ่งทางไกลได้สบายครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหล ตอนนี้เจ้าของปรับลดราคาลงมาใหม่ด้วยนะครับ เหลือ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้เป็น Honda City ครับ ปี สองพันหนึ่ง ภายในก็ยังสวยครับภายนอกก็สวย แม็ก ที อี ห้า ก้านนะครับ สวยๆ ภาษีเต็มเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตรงนี้ภายในนะครับ เบาะดำแดง เบาะซิ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ ตะเข็บคานหน้าซุ้มโช้คครับ ไม่มีรอยชนหนักครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ